หมกหน่อไม้หมูสามชั้นค่ะ น่าทานไหมคะ ทานคู่กับข้าวเหนียวแซ่บๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แค่เลจะพาทุกคนมาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมกันก่อนเลยนะคะก่อนอื่นเลยก็จะเป็นหมูสามชั้นค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ แค่เลใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดเนาะ ใบแมงลักค่ะ พริกแห้ง อันนี้จะเป็นข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเอ่อข้าวเหนียวแช่น้ำค่ะ มีตะไคร้ค่ะ เป็นตะไคร้ซอยนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็จะเป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้เนี่ยแค่เลซื้อมาในตลาดนัดที่เขาขูดเป็นเส้นๆมาแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบเป็นหน่อก็เอามาขูดเส้นเอาทีหลังเนาะ สุดท้ายค่ะก็จะเป็นใบย่านางนะคะ ค่ะเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตำขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำข้าวเบือกันก่อนค่ะ เมื่อเราแช่น้ำแล้วเราก็รินน้ำออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะเหลือแต่ข้าวเอาไว้ตำเนาะ ข้าวเบือก็เป็นข้าวเหนียวแช่น้ำ แต่ว่าถ้าใครจะเอ่อไม่มีข้าวเหนียวนะคะ ก็สามารถใช้แป้งข้าวเหนียวทดแทนกันได้นะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อข้าวเบือของเราละเอียดแล้วก็ตักออกได้เลย ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาตำพริกกันค่ะ ใส่พริกแห้งลงไป แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ ใครจะใช้เป็นพริกสดก็ได้นะคะ หอมแดง แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ นิดหน่อยค่ะ ตำส่วนผสมให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นหมูสามชั้นกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บางๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นนะคะ แค่เลจะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะ ถ้าหั่นชิ้นหนาจะไม่อร่อยนะคะ ต้องบางๆค่ะ นี่ แล้วหมูอย่างอื่นก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องเป็นหมูสามชั้นเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่แข็งกระด้างเนาะ เมื่อหั่นหมูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำน้ำย่านางกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบย่านางแค่เลแช่น้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะใช้มือคั้นเลยค่ะ ถ้าให้ง่ายกว่านี้ก็ใส่ครกตำนะคะ แล้วก็พอมันช้ำๆเราก็ออกมาคั้นจะคั้นง่ายกว่าแบบนี้เนาะ แต่เราใช้มือบีบๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ ช้ำเป็นน้ำออกมาเองค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราทำน้ำย่านางได้แบบนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะไปผสมกันเลยค่ะ ใช้อ่างใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ของทะเลเยอะเนาะ ทั้งหน่อไม้ทั้งหมูสามชั้น ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้น ข้าวเบือค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พริกหอมแดงแล้วก็ตะไคร้เนาะที่เราตำไว้นะ ตามด้วยน้ำย่านางค่ะ น้ำปลาร้า นัวเลยนะคะ น้ำปลาร้าเนี่ยทีเด็ดเลยนะคะ ที่จะทำให้หมกหน่อไม้ของเราอร่อยเนาะ แค่เลยใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ในส่วนของผงชูรสเนี่ยใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แต่แค่เลยว่าหมกหน่อไม้เนี่ยถ้าจะให้นัวให้อร่อยต้องใส่ผงชูรสเนาะ อันนี้ใบแมงลัก น้ำปลาเราจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าความเค็มเนี่ยตอนตำพริกแค่เลก็ใส่เกลือไปบ้างแล้ว และน้ำปลาร้าก็จะมีความเค็มอยู่บ้างแล้วนะคะ นี่คนผสมให้เข้ากันเลย ใครจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะ พวกชะอมพวกต้นหอมเนาะใส่ได้ค่ะ แต่แค่เลไม่ใส่นะคะ จะใส่แค่ใบมังลัก นี่ค่ะ เมื่อเราคนผสมได้แบบนี้แล้ว ขั้นตอนถัดไปเราก็จะนำไปเตรียมห่อ ห่อใส่ใบตองกันเลยค่ะ ใบตองแค่เลก็เอาไปตากแดดไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ใบตองที่แค่เลฉีกแล้วก็นำไปตากแดดไว้เนาะ ความหนาก็เอ่อความกว้างนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฉีกตามแค่เลได้เลยนะคะ แล้วอันนี้ แบบนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เอาใบตองนะคะ วางสลับหัวสลับท้ายแบบนี้ สองแผ่นนะ ห่อตามแค่เลเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่เลจะใช้แม็กนะคะ ใครมีเป็นกัดก้านมะพร้าวหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ แค่เลใช้แม็กเพราะว่าสะดวกดีเนาะ
ค่ะ แบบนี้นะคะห่อให้หมดเลยนะคะห่อตามแค่เลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราจะห่อให้หมดเลย
นี่ค่ะห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ห่อใหญ่ๆเลยนะคะ เมื่อเราห่อเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราก็นำไปนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะนำมานึ่งกันเลย วันนี้ห่อหมกแค่เลทำเยอะนะคะ เราซึ้งนึ่งเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งหลายๆรอบค่ะ ค่ะ จับเวลาเลยนะคะ นึ่งทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรานึ่งเสร็จกันแล้วเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะคะ อันนี้ฝั่งนี้แค่เลยยังนึ่งไม่หมดนะคะ ซึ้งเล็กเนาะ ก็ทยอยนึ่งนะคะ อันนี้ซึ้งแรกที่แค่เลนึ่งแล้ว เดี๋ยวแค่เลจะมาแกะให้ดูค่ะ ทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะ หรือว่าทานกับข้าวสวยแซ่บๆเนาะ ลูกแม็กนี่แกะให้ดีนะคะ ถ้าใครใช้ลูกแม็กเหน็บ ถ้าใครทำขายแค่เลแนะนำให้ใช้เป็น ก้านมะพร้าวนะคะ หรือว่าไม้จิ้มฟันเหน็บดีกว่าเนาะ เพราะลูกแม็กมันอันตรายนะ เผื่อเด็กๆเอาไปกินแล้วแกะไม่เห็น นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ หมกหน่อไม้นะคะแซ่บๆนะคะ ทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะ หรือว่าข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้ข้าวเหนียวมากกว่านี้ก็ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ เขาจะเหนียวๆข้นๆเนาะ แต่แค่เลยชอบแบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ อืม หอมใบแมงลักมากเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ